วันนี้อัพคลิปอ่าโรตารี่ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ เรามีทั้งของใหม่และของมือสองนะครับอ่ะมือสองเรามีตราช้างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับ สภาพสวยเลย สอง ตัวนะครับ แล้วก็ หนึ่งหกห้า สภาพปานกลาง สอง ตัวนะครับอ่ะสภาพสวยเป็นยังไงนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะครับ เสี่ยอ้วนจะมีสภาพเท่าใหม่อยู่ หนึ่ง ตัว แล้วก็สภาพปานกลาง หนึ่ง ตัวนะครับอ่ะในเท่าใหม่คือฟันไม่สึกนะ สวยกริบเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาท ส่วนสภาพปานกลางนะครับ คือตัวนี้นะครับอ่าเสี่ยอ้วนขายอยู่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สวยนะครับ ไม่มีตำหนินะ แต่มันเป็นโลที่ผ่านงานมาปกติของอ่าการใช้งานนะครับ ส่วนตัวเลขมันเหมือนไม่ได้ผ่านงานมาเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ฟันยังเยอะอยู่นะ ฟันเหลือเยอะอยู่ครับอ่ะแล้วก็อ่าถัดมานะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ สภาพเขาก็อยู่กลางๆนะครับ ฟันมีสึกเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟันไม่เยอะมากนะอ่าตัวไม่ได้ผุนะครับ มีสนิมตัวที่สองสนิมตัวเลขสนิมน้อยหน่อยนะครับ ราคาเดียวกันเลย สามหมื่นห้าพัน นะครับอ่าลูกค้ามามีส่วนลดให้นะครับอ่าโรตารี่เหลืออยู่แค่ สี่ ตัวมือสองครับ แล้วก็โรตารี่ใหม่มีทุกขนาดทุกไซส์เลยอ่าอันนี้ก็เป็นขนาด แปดสิบ เซนนะครับอ่า สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าสองเมตรยี่สิบนะครับสองเมตรยี่สิบเรามีเป็นสีฟ้าอ่าเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับสองเมตรยี่สิบเรามีเป็นสีฟ้าและสีเขียวนะอ่าใครมองหาอยู่นะครับ ก็อ่าใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่คูโบต้าใส่ยันมาใส่นิวฮอลแลนด์ใส่จอห์นเดีย <laughs> ก็ทำเป็นสีเขียวมานะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับอ่ะราคาเขาก็อยู่ที่ หกหมื่น ต้นๆนะครับ แล้วก็ขนาดเมตรอ่าแปดห้าเมตรแปดห้าแล้วก็ทำเป็นสีเขียว สีส้มนะครับอ่าราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ห้าหมื่น ต้นๆ <laughs> ยังไม่บอกราคานะครับ เพราะว่าอ่ายังไม่บอกราคาสุดท้ายนะครับ เพราะ เอฟ ซี อ่าอ่าจะได้ต่อกันนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวลดให้นะครับอ่าแล้วก็หนึ่งแปดห้าเรามีราคาที่อ่าห้าหมื่นถ้วนก็เป็นของสยามอิมพลีเมนต์นะครับอ่าแล้วก็ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับเมตรหกห้านะครับยี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์นะครับเรามีสยามอิมพลีเมนต์แล้วก็นาซานะ เอฟ ซี อยากได้ยี่ห้อไหนครับ ทักทายเข้ามานะครับเข้ามาเลือกกันนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับโรตารี่อ่ะอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นเรามีทั้งของใหม่แล้วก็มือสองนะครับอ่ามีเครื่องปลูกอ้อยนะครับ เครื่องปลูกอ้อยแล้วก็มีทุกไซส์เลยนะครับสำหรับรถทุกแรงนะครับอ่าเครื่องหยอดข้าว เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับอ่าผานพวนผานบุกเบิกนะครับอ่าผานพวนผานบุกเบิกนะครับ มีครบเลยนะ ใครที่อยู่จังโซนจังหวัดเลยโซนจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เอารถบรรทุกมาใส่เอง เสี่ยอ้วนมีส่วนลดพิเศษให้เยอะนะครับ เยอะนะครับ เพราะว่าอ่าพวกนี้ก็คือไม่เน้นกำไรนะครับ ก็จะเหมือนกับว่าของอ่าสั่งมาไว้ใส่รถ แล้วก็อาศัยขายไปด้วยอ่าด้วยเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เน้นกำไรนะครับอ่าผานพวนอย่างเงี้ยอ่าใบยี่สิบสองนะครับ เราขาย สองหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าแล้วก็ใบยี่สิบสี่ครับ ขาย สามหมื่นแปดพัน นะครับอ่าค่ะ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับนี่อันนี้สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าสีแดงๆนะครับอ่า แล้วก็พันบุกเบิกเงี้ยครับเราก็มีหลายราคาเลยนะครับ สามหมื่นหกพัน อ่า สามหมื่นแปดพัน นะครับอ่าเข้ามาเลือกเอานะครับ เราลดราคาให้พิเศษเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าอยากได้ชิ้นไหนอยากได้สภาพไหนก็ถามกันเข้ามานะครับ ขายได้ขาย <laughs> ขายได้ขายนะครับอ่าจะเน้นว่าขายได้ขายเลยนะครับ ไม่ได้เน้นกำไรนะครับ เน้นแค่ว่าขายได้ขายนะครับ อ่าอันนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ ใครที่มีรถรุ่น M M อ่า แปดห้าเก้าห้า เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับอ่าราคาก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ไม่แรงมากนะครับ อ่าสนใจก็เข้ามาเลือกเอานะครับอ่ะมีประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนะครับ สนใจโรตารี่ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงก็เข้ามาเลือกกันนะครับ สวัสดีครับ